สวัสดีสมาชิกนะครับ วันนี้ผมพามาพบกับอีกหนึ่งคันนะครับที่น่าสนใจนะครับ เป็น แคมรี ปี 2005 นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ รอบนอกก็มาชมก่อนนะครับ ไฟก็อาจจะไม่ใสเท่าไหร่นะครับ ก็เอาไปเก็บไปทำนะครับสำหรับใครที่ชอบและสนใจนะครับ ก็ลองมาชมไปพร้อมๆกันนะครับ รอบนอกก็อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ ในราคาที่เปิดมานะครับ 109,000 บาท ราคาน่าสนใจครับ ถ้าใครชอบก็โทรไปสอบถามและที่สำคัญนะครับ ต้องไปทดลองขับและดูด้วยตาตัวเองนะครับ เครื่องดีนะครับ เกียร์นุ่มนะครับ คันนี้ผมบอกแล้วว่ามันก็อึดอยู่นะครับ แต่คันนี้เป็นน้ำมันล้วนนะครับ ขับเครื่อง 2.0 นะครับ เครื่อง 2,000 นะครับ ดูรอบนอกก่อนนะครับ มุมหลังท้ายก็ยังอยู่แบบเดิมๆนะครับ ในราคาแบบนี้กับรถคลาสนี้นะครับ ก็น่าสนใจมากๆนะครับ เป็นรถระดับ VIP ครั้งหนึ่งเมื่อออกมาใหม่ๆก็ล้านต้นๆนะครับ ตอนนี้เหลือแสนเดียวนะครับ ถ้าใครพอจะมีความรู้สามารถนำไปปรับใช้เอาไปแต่งได้ก็สวยแน่นอนครับแบบนี้ ใช้งานได้ปกตินะครับ เขาแจ้งมาแบบนี้นะครับ ก็ถ้าชอบนะครับ ก็ลองหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ ถ้าใครพร้อมเนี่ย ก็อยากให้ไปชมนะครับ เราจะได้ตัดสินใจได้ว่าเราชอบไหม มันมีอะไรต้องเก็บทำเยอะหรือเปล่า รถมันเป็นยังไง เครื่องยนต์เป็นยังไง เราขับรถอยู่นะครับ เราทุกคนก็น่าจะรู้ว่าถ้าสตาร์ทปุ๊บ โอ้ย อันไหนน่าจะมีปัญหาก็พอจะเดาได้ ภายในก็เป็นเบาะหนังนะครับ เบาะคู่หน้าเป็นปรับไฟฟ้านะครับ ในราคา 100,000 นี่ได้คู่หน้าปรับไฟฟ้านี่ เฉพาะไปซื้อต่างหากก็ 10,000 แล้วครับ คู่นี้เบาๆนะครับ พื้นๆ มาดูกันครับ ภายในจะเป็นยังไง สวยนะครับ VIP หรูหรานั่งสบายนะครับ รถครอบครัว ข้างหลังก็บรรทุกของได้เยอะนะครับ ใส่ของได้เยอะ แถว2ก็นั่งได้สบายๆนะครับ มีที่พักแขนหรูหรานะครับ คันนี้ เบาะยังเนียนๆอยู่เลยนะครับ ไม่ช้ำ เบาะหนังแท้จากโรงงานมีแอร์หลังนะครับ ในราคา 100,000 บาท 109,000 บาทนะครับ มันก็คุ้มค่าต้องไปลองดูนะครับ รถอยู่คลอง 7 นะครับ ปทุมธานีรังสิตนะครับ ถ้าใครสนใจก็ต้องไปชมนะครับ ผมนำมาเสนอเพียงเท่านั้นนะครับ สำหรับพี่น้องที่ยังไม่ได้รถที่ถูกตาก็กดติดตามไว้นะครับ ผมมีมาลงให้ดูให้ชมเรื่อยๆนะครับ มาดูห้องเครื่องก็ห้องเครื่องก็ไกลหน่อยนะครับ ขออภัยรูปไม่ชัด เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อเจ้าของไปเลยนะครับ อยู่รังสิตนะครับ ก็มีเบอร์โทรติดต่อกันได้เลย เจรจาต่อรองดูนะครับ ถ้าชอบต้องไปชมครับ ผมแค่ชี้เป้านะครับ โอเค ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านได้รถไว้ใช้งานนะครับ สวัสดีครับ